เลยเนาะ เราก็เลยแบบ มองหน้าเขา เขาก็เลยมาเก็บอึน้องหมาเขา หลังจากนั้นเขาก็ไม่พาหมาเขามาเดินหน้าบ้านเรานะ เพราะเขารู้ ว่าเรารู้ ว่าน้องหมาเขาน่ะ อึอย่างเงี้ย แต่เมื่อเช้าคือเราได้ยินแล้วล่ะ เสียงแบบ หมามาเดินหน้าบ้าน แต่เราไม่ได้ออกไปดูว่า เป็นหมาใคร แต่พอเราเห็น เนี่ยแหละ เราออกไปทำสวน คือแบบ <coughs> วิ่งมาหาเราเลย แต่เขาไม่เห่า เขาวิ่งมาดมกลิ่น อืม มันอร่อย อืม ต้องกินให้หมด สวัสดีค่ะพี่ซีเค อืมยังเข้าบ้านไม่ได้หมดแล้ว อืมเอาให้ทานน้ำพริก อืม หนูจะลงแล้ว หนูจะลงแล้ว เดี๋ยวหนูจะลงแล้ว <chuckles> ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูจะลงแล้วค่ะ อืม นกวิ่งไว เข้ามาในบ้าน นกประจำสเตทเข้ามาในบ้าน เข้ามาในบริเวณบ้าน อืม เข้ามายังไงเนาะ มายืนให้ดูอยู่ อืม อร่อยพี่ พริกหยวก หนูไม่ได้ใส่น้ำปลา หนูใส่เกลือแทนหน่อยนึง แล้วก็ผงนัว แค่นั้นก็อร่อยแล้ว ความหวาน จากเอ่อหอมแดง อืม ตัวใหญ่มากเลย หนูต้องควบคุมอาหารพี่ <chuckles> กินหมดแล้ว หนูต้องควบคุมอาหารกินของมันของ ของทอดของผัด ไม่ได้เลย แล้วก็เป็นไก่ ไก่ เนื้อหมู เนื้อ เนื้อวัว ไม่ได้ คือหนูต้องกินผัก กินผัก กินปลา ปลานึ่งนะ ต้องเป็นปลานึ่ง ปลาย่าง ปลานึ่ง ปลาย่าง แล้วก็ เอ่อ ผลไม้ที่มีกากใยอาหาร แล้วก็กินอะโวคาโดทุกอาทิตย์ ไปหา หนูไปหาหมอมาหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า คือหนูเป็นข้างในพี่ หนูเป็นข้างในเยอะ เอ่อ เฮ้ Good job. Yes, delicious. Thank you for coming. Thank you for coming. Good job. จะเห็นแอดทีหน่อยนะคะ เพราะตั้งไว้ทีละหกนาที Good work. Yes, it's it's so delicious. <coughs> เป็นข้างในเป็นเยอะค่ะ ข้างในเป็นหลายจุด แล้วหมอก็ส่งตัว ไปที่แลบเจาะเลือดมะเร็ง ตรวจหามะเร็ง มะเร็งตับ <chuckles> แต่ว่าได้คิวปีหน้าอีกหกเดือนนู่นนะ ก็เลยแบบจะแบบว่ากินทุกอย่างที่แบบว่า